เครื่องฮ่องกงกล่องแบบดีมาก Design by Apple in California สติกเกอร์ Apple นี่นะคะ ยังสวยมากเลยอ่ะ แล้วเป็นขนาดแบบจับพอดีมือ จอ 6.5 มันไม่ได้ใหญ่มากเกินไป สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง iphone xs Max นะคะ รุ่นท็อปในปีนั้นเลยนะคะ ว่าในปี 2021 เนี่ย มันยังน่าใช้อยู่ไหม จะเป็นกล่องแบบหนานะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดลของฮ่องกงเขานะคะ ขนาด 64 กิกนะคะ XS Max ก็จะหน้าจอใหญ่อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ เท่ากับ iPhone 11 Pro Max นั่นเองนะคะ แล้วกล้องก็จะมี 2 ตัวเป็นเลนส์ซูมเนาะ กล้องหน้าก็จะเป็น 7 ล้านพิกเซลนะคะ เป็นกล้องแบบ Face ID ได้เหมือนรุ่นปัจจุบันเลย เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องฮ่องกงกล่องแบบดีมาก Design by Apple in California เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นที่จิ้มซิมคู่มือเนาะ สติกเกอร์ Apple นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ไหนล่ะหล่น ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไร ซึ่งในตอนนั้นนะ สติกเกอร์ Apple เนี่ย ก็จะได้มา 2 อันนะคะ ไม่เหมือนในยุคนี้ ถ้าเป็นยุคนี้นะคะ อย่าง iPhone XR เนี่ย ที่เป็นผลิตในปี 64 เลยก็จะได้กล่องบางอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีเนี่ย สติกเกอร์ Apple มาให้แค่อันเดียวอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีแค่สายชาร์จ ซึ่งแบบน้อยมากต้องได้ซื้อหัวชาร์จแยกอีกเนาะ เดี๋ยวว่างๆเราจะมาทำ VS ให้ดูนะคะ ระหว่าง iPhone XR แล้วก็ iPhone XS Max หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ อันนี้ขอตัวเก็บไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูการคู่มือแล้วก็จะมีตัวเครื่องนะคะ หัวชาร์จนะคะ อันนี้เป็นเครื่องฮ่องกงก็จะได้หัวชาร์จที่เป็นอะแดปเตอร์แบบนี้เลย รู้สึกว่าจะเป็น 5 วัตต์ เท่าหัวเล็กๆของบ้านเรา นี่ก็จะเป็นหูฟังนะคะ แล้วก็เป็นสาย Type A to Lightning อยู่นะคะ แบบนี้ ซึ่งไม่ใช่ Type C to Lightning เหมือนปัจจุบันนะคะ ก็จะชาร์จได้แบบ ค่อนข้างช้า แต่ก็ชอบมากในสมัยก่อนที่แบบ เขาแถมมาให้หมดเลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ มันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้น อ้าว ยัดคืนไม่ได้ เดี๋ยวช่างมันเนาะ มาดูตัวเครื่องกันนะคะ มาดูตัวเครื่องรอบๆกัน อันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะ ยังสวยมากเลยอ่ะ แล้วเป็นขนาดแบบจับพอดีมือ จอ 6.5 มันไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะคะ นี่นะคะแบบยังสวยเป็นรูปทรงโค้งแล้วแบบ วัสดุดูแบบทนทานมาก เพิ่งเคยได้จับเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ไม่คิดเลยว่าในปี 2021 แล้วมันจะน่าใช้มาก มันเริ่มเปิดเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดฟิล์มใหม่ด้วยนะ อันนี้เป็นแบบเต็มจอนะ Accessory ก็มีแบบ ให้เลือกหลากหลายแบบเลยเนาะ ดีมากๆ สติกเกอร์ก็ได้ทั้ง2อัน โอเค เปิดเครื่องแล้ว เราจะเลือกภาษา ไทยเท่านั้นนะคะ เราจะได้อ่านออกเนาะ เราใส่ซิมไปแล้วนะ เราจะไม่เชื่อม Wi-Fi นะคะ อันนี้คืออะไรให้มันรอเหรอ เดี๋ยวดูตัวเครื่องอีกรอบนะ ตัวนี้เป็นสี Space Gray นะคะ 64 กิก จะบอกว่าสวยจริงๆนะ คือแบบมันดูเต็มจอดีอะค่ะ เดี๋ยวขอไปตั้งค่า Face ID แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ Apple ID ให้เรียบร้อย แล้วเราจะมารีวิวต่อนะคะ เดี๋ยวเราขอใส่ Apple ID ต่อแป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มต้นก็จะยากๆนิดนึงนะคะ ใครที่สมัคร Apple ID ก็ ให้ใจเย็นๆหน่อยเนาะ เพราะมันจะยากนิดนึง Siri เดี๋ยวเราตั้งค่าในภายหลังนะคะ แชร์ก็ได้ สว่างไป มาตรฐานไป ยินดีต้อนรับสู่ iPhone ของเราแล้วนะคะ จอสวยมากอ่ะ จอเต็มจอแบบจอใหญ่มาก โอ้ยปัดขึ้นเพื่อเริ่มต้น ฉันก็งงอยู่ตั้งนาน รหัส Apple ID ของคุณอะไร เดี๋ยวรอแอปมัน โหลดให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ โอ้ยมันยังลื่นมาก เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนภาพพื้นหลังกันก่อน เนาะ ให้มันเป็นสมัยใหม่นิดนึง เมื่อกี้มันแบบ ค่อนข้างที่จะโบราณไปแล้ว เอาตัวนี้เลยที่มาพร้อมกับ iOS 15 นะคะ ไม่ได้สวยเลยนะ แต่มันก็แบบ ก็ดีกว่าแบบดั้งเดิมของมัน <laughs> อันเดิมก็สวยค่ะ เพียงแค่ว่ามันผ่านมา มันมีเวลาของมันเนาะ จะบอกว่าใครกำลังเล็งรุ่นเนี้ยนะคะ ราคา 64 กิก มือ 2 อยู่ที่ 16,900 หน้าจอขนาด 6.5 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ใช้ชิปประมวลผล A12 Bionic ยังเร็วและแรง แล้วกล้องยังสวยมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ เห็นปะ ชัดมาก แล้วก็มีเลนส์ซูมนะคะ เห็นปะ ชัดจริงๆ เดี๋ยวเราจะขึ้น ตัวอย่างรูปให้ดู ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหน้านะคะของ iPhone XS Max ในปี 2021 จะบอกว่าชัดมาก สวยจริงๆนะคะ ไม่ได้ต่อไมค์นะ ก็จะได้ยินเสียงรถหน่อย ตอนนี้เราไม่มีทางออกแน่นอนค่ะ หาทางออกก่อน ฉันจะ เพิ่งรู้ว่ารุ่นนี้แบบดีมาก ดีมาก ดีแบบสุดๆเลย กล้องคือแบบชัด หรือเป็นเพราะแสงสวยด้วยก็ไม่รู้ แต่ว่ามันดีจริงๆนะคะ ใครที่หามือสองตอนนี้คือดีจริงๆ XS Max นะจ๊ะ ดูวิดีโอกล้องหลังสิทุกคนแบบ ยังคมกริบแบบรถเห็น detail เห็นอะไรไหม คือแบบดีมากค่ะ ชัดจริงๆนะ ชัดมาก ดูวิดีโอสิ ชัดจริงๆนะคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่ารูปถ่ายสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ชัดวิดีโออะไรคือแบบยิ่งแสงดีคือยังดีดีกว่า iPhone XR อีก เดี๋ยวมีโอกาสเราจะเทียบให้ดูนะคะ ในปี 2021 แล้วรุ่นนี้น่ะ น่าหาซื้อมาเล่นมากๆ ดูสีความหรูความหราวัสดุรู้สึกว่าดีกว่าแบบ 10R หรือว่า 11 อีกนะ จริงๆนะ อันนี้รู้สึกเองนะ ดูหรูดูพรีเมียมกว่านะคะ นี่นะคะเป็นโมเดลฮ่องกง iPhone XS Max ซอฟต์แวร์ก็อัพเรียบร้อยแล้วนะคะ 64 กิก ตอนนี้เหลือให้ใช้ 52.72 นะคะ แล้วจะบอกว่าเครื่องฮ่องกงนะ เขาใส่ได้2ซิมเลยแกในถาดซิมเลย โดยที่เราไม่ต้องไปทำ eSIM ให้มันยุ่งยากเลยนะคะ เนี่ย ถาดซิมตรงนี้ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู ถ้ายังไม่เชื่อ มันดีมากๆ มันเหมือนแบบ ใครที่ต้องการใช้2ซิมนะคะ แต่ถ้ามีคนโทรเข้าอีกซิมหนึ่งมันก็จะใช้ไม่ได้นะ นี่นะคะ มันจะหงายหลังแบบ ประกบกัน2ฝั่ง เห็นปะ มันก็จะใส่ได้2ซิม คือมันดีมากๆ รุ่นนี้ แล้วก็โดยเฉพาะโมเดลของฮ่องกง เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีแบบ ช่างมันเถอะ มันจะมีให้เลือกซิมนั่นแหละ แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปลองใช้แล้วจะมาอัปเดตให้ดูว่าในปี 2021 แล้ว iphone xs Max นี่ยังน่าใช้อยู่ไหม ส่วนตัวที่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็การถ่ายภาพจะบอกว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจงบน้อยอยากลองใช้ ระบบ iOS จะบอกว่าลองเลยรุ่นนี้คือแบบรุ่นท็อปสุดในปีนั้นเลยนะ แล้วตอนนี้ลดราคาลงแรงมาก น่าซื้อมาใช้ยิ่งกว่า ไม่มีตกเทรนแน่นอน ดูถือไปก็ยังหรูหรา วัสดุก็แบบดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปลองใช้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวให้ดูว่าหลังจากใช้งานไปแล้วในระยะเวลาหนึ่งเป็นยังไง แล้วเราจะลองมา VS กับ iPhone เครื่องอื่นๆดูว่า ตัวไหนจะดีกว่าอะไรยังไงนะคะ ซึ่งเราจะ VS กับตัวที่มันใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เราจะอัพลงช่องเพื่อเป็นตัวช่วยนะคะ ในการตัดสินใจในการเลือกซื้อ iPhone เครื่องแรกสำหรับที่คนที่มีงบน้อยหรือมีงบมากก็ตามที่ต้องการความคุ้มค่าในการเริ่มใช้ iOS นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ